นี่กี่ไร่เนี่ยพ่อ
แปลงนี้สี่ไร่
สี่ไร่พ่อมุ้ย
สี่ไร่
สี่ไร่
มันพิเศษยังไงไอเนี้ยแปลงนี้มันพิเศษยังไง
เอาปุ๋ยอาจารย์เขามาใส่รู้มันงามเสมอดิเอ๊ะเขาบอกของตะมุยไม่น่าเชื่อมันมันจะเสมอได้นะแต่ผลงานตอนเนี้ยถ้าได้ไร่ละแปดเก้าตันโอเค
โอเค
ผมไม่ต้องเอามาเอาไร่ละหกตันเท่านั้นอยู่ได้
ที่มองมองอยู่เนี่ยคิดว่าไร่ละเท่าไหร่อ่ะพ่อ
เอา ตอนเนี้ยเหรอ
ครับ
ถ้าตอนตัดตอนนี้มันก็ห้าหกตันคิดว่าจะได้
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ อาจารย์เห็นวันนี้บอกว่าบานปลูกข้าวโพดมัน
อายุ
อ่า
แตกต่างจากข้าวโพดสวนอื่นยังไงครับอาจารย์
ก็ อย่างที่เราขี่รถผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
ต้นอย่างมากก็อยู่หน้าอกเราอะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันท่วมหัวถึงปลายมือ
มันเสมอด้วย
อืม
เออมันเสมอ
เสมอด้วย
แล้วข้อดีคือเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ ครับอาจารย์
เราก็เน้นความสดความสูงใช่ไหมมันสูงมันก็ได้น้ำหนักเพิ่ม
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากว่าตรงนี้คือพ่อเขาก็ใช้มาเรื่อยๆ
อ๋อ
เออตัวนี้ใช้เรื่อยๆ
ครับ
คือยังยังไม่ได้จัดเต็มเพราะกำลังวัดใจกันอยู่
กำลังวัดใจกันอยู่ใช่ใช่
<laughs> พ่อพ่อบอกพิกัดเขาหน่อยบอกพิกัดเขาหน่อยอ่าบอกบอกบอกพิกัดทางบอกยุทธหน่อยบอกพิกัดบอกยุทธหน่อย
นะ พี่
แปลงนี้อยู่ไหนครับพ่อ
ฮะ
แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
สถานที่
โอ้ไอสถานที่ปลูกทุกของ
ที่
ครับ
หมู่ที่สาม
หมู่ที่สาม
ทับ
ตำบล
บ้าน
จำปา
ครับ
ตำบลซับจำปา
ท่าหลวงลพบุรีครับ
อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีไอเขาเรียกหมู่บ้านโป่งสวองโป่งสวองหรือโป่งสวอง
ครับหน้าวัด ไอโรงเรียนปงสวองนี่ครับ
โอ
โป่งสวอง้
อาจารย์นี่มันต้นนี่ความสูงมันไม่ใช่สองเมตรเลยอาจารย์
ท่วมหัวเรียบ
สองเมตรกว่า
อ่าถ้าถ้ารุ่นรุ่นนั้นมาก็สุดมืออีกอ่ะ
นี่สองเมตรกว่าสิครับ
ครับ
อ่า
อันนี้คือพ่อเจ้าของแปลง
พ่อเจ้าของแปลงพ่อพ่อชื่ออะไร
ครับครับ ไอชื่อมุ้ย
ชื่อมุ้ยพ่อพ่อมุ้ย
พ่อมุ้ย
เออ
พ่อมุ้ยแต่แต่ก่อนที่พ่อจะมาปลูกแปลงนี้นี่ เอา
อ้าว
ถือว่าเป็นเซียนแหละใช่ไหมในการปลูกข้าวโพด
อ้าวก็พอได้อยู่ครับพอได้
อ่าผมว่าเซียนแหละผมว่าเซียนแหละดูจากลักษณะแล้วเนี่ย
ครับครับพอได้
นะ มันพ่อมุ้ยมันพิเศษยังไงไอเนี้ยแปลงนี้มันพิเศษยังไง
เอาปุ๋ยอาจารย์เขามาใส่รู้รู้สึกว่าที่แรกมันขึ้นมาก็ไม่เท่าไหร่
พ่อทางนี้ ฮะ
ครับขึ้นมาไม่เท่าไหร่ตอนนี้ฝนตกให้หน่อยนึงตอนนี้ก็เออมันงามเสมอดิเอ๊ะเขาบอกของตะมุยไม่น่าเชื่อมันมันจะเสมอได้เหมือนกันเออ
ไม่ไม่ที่กระป๋องข้าวโพดมาสองสามเที่ยวแล้วแหละเอาง่ายๆ
สองสามเที่ยวแล้วนะ
อืมมันมันก็
แปลงนี้นะ
ครับ
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดอ่ะ
อันนี้คือปลูกซ้ำในแปลงเดิมใช่ไหมอาจารย์
ปลูกซ้ำในแทงเดินแต่ว่า
แปลงเดิม
ใช้ปุ๋ยอาจารย์เพิ่งได้สองรอบไหมพ่อ
ครับ
ยังไม่เพิ่งได้รอบเดียวเนี่ย
อ๋อรอบเดียวเนาะไอ้รอบรอบก่อนไปใส่ทางนู้นเออ
อ่า ไอ้รอบก่อนไม่แสงโน้น
เออเออเพิ่งรอบแรก
ครับเดี๋ยวก่อนที่จะใช้ปุ๋ยอาจารย์บอกข้าวโพดตัวเองที่เป็นเซียนปลูกมาตั้งแต่ก่อนว่ามันเป็นยังไง
มันก็ไม่ดีแบบนี้เนาะมันก็ไม่ดีไม่เสมอ
มันไม่ดีป่านนี้ ครับ
แล้วไม่เสมออันนี้โอ้โหเปี้ยเลยเห็นไหมเนี่ยเปี้ยเลย
เพี้ยเลย
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้ปุ๋ยอาจารย์นะ
โอ
ใช้ได้
้ ตอนที่ทำเนี่ยใช้ปุ๋ยอาจารย์เนี่ยบอกพี่น้องหน่อยว่าใส่ตอนปลูกหรือว่าหรือว่าปลูกแล้วใส่
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังวัดใจกันเนี่ยลูกหลานเนี่ยเจ็ดแปดคนเนี่ยบอกตาเอาอะไรใส่เนาะ
โอ
กูบอกว่าปุ๋ยอาจารย์ใส่แล้วว่าไงหรอก
้ ครับ
แปลงนี้ใส่ห้าสิบแปลงนั้นก็ใส่ห้าสิบเพิ่งจะเริ่มใส่
ห้าสิบ ก็ก็
อืม
มีตัวประกันแล้วตอนหน้าจะเอาเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
อืม เออเออ
อ่ะแปลงนี้กี่ไร่เนี่ยพ่อ
แปลงนี้สี่ไร่
สี่ไร่สี่
สี่ละ
ครับ
ไร่สี่ไร่ใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์ไปกี่ลูก
โอ้ผมใส่หนักเหมือนกันห้าสิบลูก
ห้าสิบลูก
ห้าสิบ
ลูกครับ
โอ้ก็แสดงว่าค่าเฉลี่ยก็ไร่หนึ่งไม่กี่ลูกเนี่ยอาจารย์
ไม่ไม่กี่ลูกเพียงที่จริงว่าจะให้ใส่เป็นร้อยนั่นแหละแต่
ไม่กี่ลูกหรอกกิโลก็
ครับ
จะให้ใส่เป็นร้อยจะจะทดลองดู
พอดีว่าแต่ว่า ก็เลยบอกว่าเอาเอาพอดีพ่อไปก็พอดีของไม่พอด้วย
อืม อืม
ครับ
ก็เลยต้องแบ่งเจ้าอื่นด้วยแ
ครับ
อืม
ต่พอดีพ่อจะปลูกก็เลยพ่อแบ่งไปก่อนเด้อ
ครับ
งวดหน้าค่อยว่ากันงวดหน้าจัดให้เต็มกว่านี้
เดี๋ยวไปเจอปุ๋ยไปเจอสารปรับปรุงดินของอาจารย์ได้ไง
เอ้าก็ลูกชายเนาะลูกชายเมื่อก่อนมันทำโรงงานไอ้พวกนี้แล้วมันก็ไป
ครับ
ไอ้โรงงานหมูใช่ไหม
โรงงานโรงงานไหนโรงงานหมู
เออโรงงานหมูแต่นี่ไปทำงานโรงงานหมูที่นี่มันเลยไปดูว่าเห็นอาจารย์โพสต์มาว่า
ครับ
ปุ๋ยเคไอ้ปุ๋ยรักษาภาพ
สารปรับปรุงดิน
สารปรับปรุงดินเนี่ย
สารปรับปรุงดินอ่า
จุลินทรีย์หมักแร่
มันก็เลยไปคุยกันครับ
ด้วยด้วยพอดอ
อ๋อ
เลยไปคุยกันเป็นวันมั้งอาจารย์เขาบอ
ครับ
<laughs>
กเป็นวันนะสามคน
เขาเขาจะไปเขาจะไปเอามันผม
ครับ <laughs>
มันผมมันได้สามเดือนกว่า
ครับ
เออ
วันนี้ผมทำร่องน้ำนะ
ครับอาจารย์
ตอนนี้มันยกมาในเง่าละเก้าโลสิบโลนะพ่อ
ครับ
ครับ
อาจารย์ไม่ต้องเอาไว้แล้ว เป็นผมผมไปตลาด
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ถามพ่ออีกเปิดใจเลยวันนี้เปิดใจให้พี่น้องที่ฟังที่เห็นทั่วประเทศเลย
อืม
อ่า
อืม
พอไปฟังอาจารย์ปุ๊บแล้วก็ไปเห็นสารปรับปรุงดิน ซึ่งมันไม่มียี่ห้อเลย เชื่อเลยไหมหรือยังไง
โอ้ถ้าได้อย่างนี้ใครไม่เชื่อก็ใครไม่เอาก็ช่างมันเถอะมันโง่แล้ว
ไม่ ที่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 เขาเชื่อเพราะอะไรเพราะ
อืม
ครับอาจารย์
เขาจะเขาจะเอามันอาจารย์ไปขาย
อ๋อไปเห็นมัน
เป็นมันมาแล้วไงครับ
ไปเห็นมัน
<laughs> พอดี
ไป
ยกหัวมันเนาะมันเอารถแมคโครล้วงไง
ครับอาจารย์
ตอนนี้มันก็ล้วงมันกับเง่าละเก้าโลสิบโลมันสาม
โอ
สิบกิโลสิบกิ้โล
เดือนเนาะ สิบกิโลก็มี
ตกใจไหมพ่อตอนนั้นน่ะ
โอ้ทำได้งั้นมันก็
มันสามเดือนนะมันไม่ได้มันไม่ได้ว่ามันไม่ได้
ทำได้ไงใช่ไหม
ไม่ไม่ยากไม่จน
ว่า เออ
ไม่ยากไม่จนไม่ได้กิน
พอจะไปเอามันไปปุ๊บตอนนั้นคิดในใจไหมว่า ถ้าเกิดว่าเอามาใส่ข้าวโพดเนี่ย มันจะ
ดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
อืมถ้าน้ำสม่ำเสมอ
อ่า
ครับ
อันนี้ใส่กระบอกอันนี้น้ำขาดขาดมั่งเดือนที่แล้วขาดเลยนะ
อ่า
นี่ขนาดน้ำขาดนี่สองเมตรกว่าเลยนะนี่
น้ำขาดเลยนะ
โอ้โห
<laughs>
เมื่อก่อนสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งเต็มเปี้ยรถมาเป็นเป็นชั่วโมงอันนี้ครึ่งชั่วโมงก็มีบางทีน้ำไม่ได้บอก
ครับ
น้ำไม่ได้
กูต้องข้ามวัน
น้ำไม่ได้
น้ำไม่ได้ ดูใส่บ่อแล้วก็ อัด
อัดเข้าเอามาในนี้
ไอ อัดเข้ามานี่ครับ
ตอนเอามาใส่นี่ เชื่อเต็มร้อยไหมหรือว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
มันก็แล้วแต่ผลงานตอนเนี้ยถ้าได้ไร่ละแปดเก้าตันโอเค
โอเค
ผมไม่ต้องเอามาเอาไร่ละหกตันเท่านั้นอยู่ได้
เอาที่มองมองอยู่เนี่ย
อยู่ได้
คิดว่าไร่ละเท่าไหร่อ่ะพ่อ
ตอนเนี้ยเหรอ
ครับ
ถ้าตอนตัดตอนนี้มันก็ห้าหกตันคิดว่าจะได้นะ
เพราะว่าเนี่ย
ห้าหกตัน
วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบมันได้แปดสิบวันแล้วนะครับผม
ก็ก็อย่างที่บอกว่าหนึ่งแอ้มันได้ความ
ครับ
แอ้
โอ้โ
สูงมันได้ความสูง
มันได้
ห
มันได้
ถ้าแอ้อย่างนี้แม่มันไม่มีแล้วของใครรุ่นเนี้ยแอ้อย่างเงี้ย
ครับอาจารย์
นะครับ
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ใช้สารบำรุงของอาจารย์ ตอนนั้นทำไร่ข้าวโพดเนี่ยได้ไร่ละกี่ตัน
มันก็ได้นะรุ่นรุ่นแรกมันได้แล้วถ้าสองตันครึ่ง
อืม
นะยังไม่ใส่ของปุ๋ยอาจารย์นะเนาะเออได้สองตันครึ่งสองตันสองสองตันสาม
ครับ ครับ
เรามาทำอีกรอบนึงก็ลดลงวืบเลยได้ตันสอง
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเลยรุ่นที่สี่เนี่ยรุ่นที่สี่มันจะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
ครับ แต่คิดในใจแล้วเราไม่ต่ำกว่าสี่ห้าตัน
ไม่ไม่ต่ำกว่าหกตัน
โอ้โห
คิดในใจเออ
นี่นี่
คือคือความสูงพ่อความสูงมันต่างนะพ่อนะ
ชื่นใจชื่นใจ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือต้นบ่าวยุทธลอง
ครับ
มันเสมอดิ
ดู ต้นคือต้นมันไม่มีต้นเล็กต้นใหญ่
ครับ ใช่ใช่อาจารย์
ของชาวบ้านเขามีเล็กมีใหญ่ใช่ไหมพ่อ
โอ้ยจะต่ำต่ำสูงสูงนะนะนะ
เออแต่แต่แต่ดูเดี๋ยว
อันนี้เสมอกันเลย
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวยุทธเอาเอาโดรนขึ้นบิน
ครับอาจารย์
เอาโดรนขึ้นบินดูว่ามีอาจจะ
อ้าวโดนมีเอามาเหรอ
มีเอามาเอามาเอา
ครับ
เหรอก็ลองซิลองบินดูสิ
มาเดี๋ยว ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนว่าเนี่ย
ครับ
คือไม่ได้เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอี่ยวกันนะ
เนี่ยไม่
ไม่
อันนี้
ได้เหี่ยวนะ
ได้เอี่ยวไม่ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้อวยเออ
ไม่ได้อวยนะ
นี่ของแท้ของแท้มาดูเลย
นี่ของแท้
ไม่คือพ่อเขาเป็นคนใช้
ครับ
เออ
ฉะนั้นเราทำแล้วทำยังไงจะไปด้วยกันได้ผมก็
ครับ
อืม
พ่อไปหาผมเนี่ย
อืม
ผมเคยบอกพ่อว่าพ่อ
ครับ
ถ้าพ่อจะปลูกมันไร่ละสามสี่ตันพ่อจะปลูกไปทำไม
ครับ
เออของอาจารย์อยู่ข้างโรงงานพ่อไปเห็นแล้วใช่ไหมอันนี้เขาได้สิบตันสิบตันกว่าก็
โอ้
ครับ
ไม่อยู่ล็อกสิบตันนะอาจารย์
ปลูกสาม ก็ก็สิบตันกว่านะพ่อก็สิบตันกว่าที่กู้อยู่นี่กำลังกู้นี่คือสิบตันกว่า
อืม
สิบตันกว่าละ
ครับก็ประมาณสิบสี่สิบห้าตันต่อไร่
ครับ
โอ้ย
ชาวบ้านเขาทำอยู่สี่ห้าตันต่อไร่
อืม
ผมถามว่าทำยังไงเราจะมีผลผลิตสองถึงสามเท่าตัวพ่อผมก็บอกว่ามันเป็นไปว่าได้ดอกอาจารย์ก็ก็ก็คุยกันตอนแรกนะ
ครับ ครับ
โอ้มันจะไปดีมันจะไปได้ไอ้เท่านั้นตันเท่าไหร่ตอนนี้วันแรกไปยังไม่ได้ซื้อของเออซื้อมาอยู่ประมาณเท่าไหร่แปดหรือสิบกระสอบผมไม่แน่ใจที่ใส่รถพ่อมาตอนแรกเลย
อืม
ใส่ยี่สิบกระสอบ
ไว้ไหมตอนแรกที่ไปวันแรกหาผมเนี่ยที่บอกว่าโอ้ยอาจารย์ทำสิบห้าตันต่อไร่ทำอันนี้ตันต่อไร่มันเป็นไปบ่ได้ดอก
สี่ห้าลูกสี่ห้าลูกเท่าไหร่อาจารย์
สี่ห้า
เออ
ได้ใส่
ลูก
ครับ
ผักใส่หญ้า
อ๋
เออสี่ปันตอนแรก
บ้างนะ
อ
มาตอนนี้เอาไปใส่ผักด้วยเอาไปใส่มะนาวด้วยเอาไปใส่นู่นใส่นี่ด้วยทรงมันคือ
ครับ ครับ
โอ้มะนาวไม่ต้องคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มะนาวไม่ต้องคุย มันดกมากแล้วก็กิ่งหักกิ่งจีกโอ้ย
หัก
โอ้
หมดไม่ชอบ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 
ไม่ชอบที่มันหักนะ
เออ ไม่
นี่
แต่
ปัญหา
มันหัก
แต่แต่ก่อนนี่ไม่ชอบเพราะมันไม่มีลูก
ครับ ครับ
มันไม่มีลูกเดี๋ยวนี้โอ้โห
เออไม่มี ไม่มีลูกก็ไปบ่นเออ
ครับ อันนี้น้ำหมักไม่ได้ฉีด
น้ำหมักก็ฉีดน้ำหมักด้วยเนี่ย
เอ้าน้ำหมักฉีดด้วย
เออ
ก็คือแสดงว่าทวีคูณเลย
เออมาไอฉีดไอ้มะนาวน้ำหมักผมฉีดด้วย
โอ้โหแล้วสารบำรุงดินใส่กี่กี่ครั้งนะครับ
เออ
สารปรับปรุงดินไม่ได้ใส่เราจะฉีดอย่างเดียว
ไม่ไอไอไอตรงข้าวโพดอะ
มันอ่ะ
เอา
ก็ก็พ่อใส่ตั้งแต่เริ่มต้น
ใส่ตั้งแต่เริ่มต้น
เริ่มต้นไอ้นี่ก็ใส่แล้วเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ครับ
อีล็อกเนี่ยใส่ไปห้า
ครับ
ครับ
สิบลูก
ครับ
อ๋อใส่ห้าสิบลูก
ล็อกละสิบลูก
อยากถามอาจารย์ มันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
คือที่นี่มันมีทุกอย่างพ่อเขาไม่ได้อดปุ๋ยหรอกเขาทำเกษตร
ครับ
ถูกไหมไม่ได้อดอะไรทุกอย่างแต่อดเรื่องเดียว
เรื่องอะไรอาจารย์
พอดอ
พอดอ
อ่าพอดออยู่ที่ไหนปะนี่
อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดิน
เออ
อืม
นะพอเนาะ
แต่ทางนี้เขามันไม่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 เข้าใจว่าพอดอมันทำงานยังไง
ครับ
อืม
พอได้ไปรู้จักอาจารย์อ๋อ
อืม
อันนั้นก็ใส่อย่างนี้อันนี้ใส่อย่างนี้มันอยู่ในน้ำหมักด้วยมันอยู่ในสารปรับปรุงด้วยตอนนี้เราก็เอาน้ำหมักไปฉีดใส่สารปรับปรุงดินแล้วก็มาส่งให้พ่อใส่พอมันถึงมันมาเห็นดินตรงนี้มันก็มาบริหารจัดการช่วยตอนนี้มันก็ทำให้ปุ๋ยต่างๆมันเกิดคุณภาพ
ครับ ครับ โอ้ ครับ
ก็เขาบอกว่าพ่อใส่ปุ๋ยมากกว่าชาวบ้านไหมเขาก็ไม่ได้ใส่มากกว่า ฉีดน้ำหมักชาวบ้านเขาก็ฉีด
อืม ครับ
ฮอร์โมนเขาก็ฉีดพ่อเขาก็ฉีดพอๆกันนั่นแหละ
ครับ
แต่ทำไมของพ่อถึงสูงกว่าเขา
ครับ
มีก่อนเขาพูดง่าย
ต้น เอาง่ายๆว่าต้นนี่แทบจะไม่มีต้นเล็กอ่ะ
ๆอืม
ครับ
มันก็จะเสมอเสมอกันไปที่เรามองดูองค์ภาพรวมอันอัน
ใช่
อ๋อ
นี้อันนี้ยังไม่ได้เห็นของของเจ๊ฝน
ครับ
<laughs> ของเจ๊ฝนลำต้นข้าวโพดจะเท่าแขนนั่นนะตรงต้นตาล
เจ๊ฝนตัวไหน
เอาเจ๊ฝนก็ของเฮียนี่แหละ
ครับ
ก็จะอยู่ฝั่งต้นตาล
อ๋อ อ๋อ
ต้นข้าวโพดเขาจะเท่าแขนผม
อืม
<laughs> ตอนนี้
อ๋อ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าทำให้ผลผลิตได้ สองถึงสามเท่าตัว
สองถึงสามเท่าตัว
อืม
เมื่อสักครู่นี้พ่อบอกว่าตอนทำใหม่ๆเนี่ย
อืม
ผลผลิตได้ตันหนึ่งก็เอ้ยหนึ่งไร่อยู่ที่
สอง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 ตัน
สองตัน
ครับ
สองตันสอง
ตอนนี้พ่อให้มาเนี่ยที่พ่อมองนี่คือหกตัน
หกตัน เออ
โอ้แสดงว่า
เห็นไหม
อันนี้คือ
สองถึงสามเท่าตัวไง
ผลผลิตของพอดอนะอาจารย์
ครับอ่ะตอนนี้ผมบอกว่าพอดอสิบเอ็ดเนี่ยเขาดูเรื่องความเขียว
ครับ ครับ
กลุ่มไนโตรเจนพอดอสิบสองเขาก็ดูเรื่องฟอสฟอรัสที่สมบูรณ์แล้วก็ส่งมาหาฝักที่สมบูรณ์แล้วก็ได้โพแทสเซียมจากดินด้วย
ครับ
พอดอสิบสามก็ทำอะไร
ไมโครเลซ่าอาจารย์
ทำไง
พารวย
ยังไงจะพาพ่อรวยเราเออ้แต่พารวยเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าเขาจะพารวยยังไง
โอ ครับ
ตอนนี้มาเจออาจารย์พจน์เลย
อืม
อาจารย์พจน์ก็เอามาทำการหมักทำการขยายเชื้อ
ครับ
เขาถึงจะพาเรารวยได้
ครับผม
ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆเอาพอดอสิบสามมาใส่แล้วจะพารวยเอาก็มันก็รวยตั้งแต่เจออาจารย์พจน์แล้วแหละไม่ต้องมาเจออาจารย์พจน์หรอก
ครับ ครับ
ไอ้ที่สี่ตันห้าตันหกตันเนี่ย
ครับ
เห็นไหมเมื่อก่อนเขาก็ใช้แต่ว่าเขาใช้ยังไม่รู้จักว่ามันไปยังไง
โอเคครับอาจารย์อ่า
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวจะถามอาจารย์ว่ามันใช้แล้วไปยังไงนะครับผม
แต่ผมบอกพ่อเนาะที่ว่าเราไปคุยกันเรื่องมันสำปะหลังอ่ะเห็นไหมพ่อบอกว่าอาจารย์แปดเก้าโลแล้วแต่ต้นเอาไปตลาดแล้วผมไม่อยากเอาไว้แล้ว
อืม ครับ
<laughs> ปีหนึ่งปลูกมันตั้งสี่เที่ยวใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมบอกว่าเรื่องบางเรื่องมันต้องเป็นองค์ประกอบของพอดอเข้าให้มันครบตอนนี้เราบอกว่าเราต้องการเพิ่มผลผลิต
อืม อืม
แต่ไหมที่ผมบอกพ่อว่าพ่อเราจะไปขนาดนี้เราได้อยู่ประมาณอ่าห้าห้าหกตันเนาะมันแค่สามเดือนแต่ถ้าเราขยับไปหน่อยปุ๊บเราได้สิบ
ครับ อืม อืม อืม
เราขยับไปถึงสิบสองเดือนเราได้ทั้งสามสิบสามสิบสี่สิบห้าตัน
สิบห้าตันครับ
เออสิบห้าตันเราก็ได้สามเท่า
สามเท่า
ใช่ไหมระหว่างสามเดือนมาหกเดือนมาแปดเดือนแล้วมาสิบสองเดือน
อืม
พ่อจะเอาอันไหนอ้าวพ่อก็บอกว่าโอ้ยพ่อก็ร้อนเงินเนาะ
อืม
เอาเงินไปก่อนนะเนาะ <laughs> โอ้แถวนี้เขาสามสี่ห้าเดือนเขาพอไปได้เขาก็ไปใช่ไหมน่ะแต่เราน่ะต้องการทำให้มันเป็นรูปแบบว่าทุกอย่างมันต้องเป็นองค์ประกอบว่าเราจะต้องไปด้วยกันว่านี่นะเราเรียนรู้ไปด้วยกันอ่าวันนั้นพ่อก็บอกว่าพ่อจะปลูกนั่นปลูกนี่ก็เอามา
ครับ อืม อืม
รอบนี้พ่อบอกว่าพ่ออยากจัดเต็มเรื่องข้าวโพด
อืม
อ่ารอบหน้าเนี่ยมีตัวประกันแล้วรอบหน้าพ่อจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเพราะมันมีโครงสร้างในดินเพราะว่าผมบอกว่าจุลินทรีย์เติมในดินมากเท่าไหร่ปุ๋ยที่เราจะใส่เข้าไปเราขาดปุ๋ยไม่ได้
อืม อืม
เห็นไหมพ่อไม่ใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันต้ององค์ประกอบกันเนี่ยว่าอาจารย์นะ
ก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้ปุ๋ยเคมีมันไม่มีจุลินทรีย์ไปกินมันแล้วขี้ให้ข้าวโพด
ใช่ อืม
มันก็เลยข้าวโพดพ่อก็เลยเป็นกระดุมกระดอนตรงไหนเป็นด่างมันก็ไม่มากตรงไหนมันเป็นอันนี้มันก็ได้ดีแต่ตอนนี้เอา
อืม อืม
ไม่ใช่ข้าวโพดผมนะข้าวโพดพ่อ
อืม
คนที่ตกใจมากกว่าคือคนทำ
คนทำใช่ใช่คนทำ
เออไม่ใช่ผมผมเนี่ยผมเห็นมาเยอะแยะมากมายไก่กองเพราะผมไปทั่วประเทศ
อืม
แต่พ่อเนี่ยมันเป็นมันเป็นของพ่อเองเฮ้ย
อืม
กูก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งปลูกข้าวโพด
อืม
ไม่ใช่ว่าเพิ่งปลูกมันไม่ใช่เพิ่งปลูกอะไรแต่ทุกครั้งมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เพราะไม่เป็นอย่างนี้ตามที่ผมอธิบายให้พ่อฟังว่ามันต้องมีพอดอพ
ครับ อืม อืม่
อจะเริ่มเข้าใจ เห็นไหม
พอดอนี่เราฉีดยังไงอาจารย์
ก็พอดอเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำผมเราต้องไปเอาไปหมักแต่มันไม่ใช่ว่าหมักวันเดียวสองวันมันต้องหมักให้มันเป็นวุ้นเป็นอะไรซึ่งกว่ามันจะมาเป็นวุ้นมันใช้เวลาเกือบยี่สิบปี
เออ อืม ครับ
มันไม่ใช่มาทำปุ๊บเอามาใช้เลยนะ
อืม
<laughs> ไอ้ที่เข้าใจน่ะเรามันเข้าใจอย่างนั้นมันก็รวยหมดเลยตัวไมโครไลซ่าพารวยมันก็พาเรารวยหมดแล้วตัวไอ้ที่มันไม่พาเรารวยเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเราเอามาใช้ใส่น้ำปุ๊บเอาไปทำนู่นทำนี่ปุ๊บเราไปใช้เลยมันก็ไม่ตอบสนองแต่พอผมผักหมักมานานเข้านานเข้าเห็นไหม
<laughs> อืม ใช่ใช่ อืม อืม
พอนานเข้านายความมาพ่อมาใส่เห็นไหมเอาสวนพ่อพ่อยังงงอ่ะ
อืม
แล้วคนที่อยู่รอบข้างพ่อเขาจะงงไหม
อืมอืม
เขาเขาถามพ่อกันไหมนี่
ถามเลยเหรอ เนี่ยเนี่ยของมันได้ละหลานนะบ้านหลังไอ้นั่นเนี่ย
<laughs> เออ เออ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 
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังใหญ่เนี่ย แปดไร่เรียบร้อยเลย
เออ
ออกมา
แอเล็ก
ก็เป็นโรคอาจารย์ก็บอกง่ายๆเนาะก็เป็นเป็นโรคเลยบอกจะถ่ายทิ้งจะได้ทับทุนหรือเปล่าไม่รู้ตาเอ้ยบอกเรื่องของมึงกูบอกให้มึงเอามาใส่ทำไมไม่ใส่งวดนี้ต้องเอางั้น
<laughs> เออเออเอา เออ ก็ก็บอกยังไงพ่อว่า
อืมอืม
ผมไม่ใช่เจ้าของสวน
อืม
แล้วก็ผมไม่ได้มาพูดกับพ่อแบบอู้กันแอ้กันไง
ใช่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 
ก็พ่อเป็นคนใช้ถ้าพ่อบอกว่าใช้แค่นี้แล้วมันได้แค่นี้ผมถามว่าต้นทุนพ่อก็ไม่ได้ต่างเก่า
อืม
ก่อนที่พ่อจะเจอผมพ่อก็ใช้ต้นทุนประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมก็ปุ๋ยเคมีพ่อก็ซื้อขี้ไก่พ่อก็ซื้ออะไรพ่อก็ซื้อ
อืม อืม
ก็มาซื้อของผมอยู่แค่นี้แล้วก็มาทำมันอยู่แค่นี้
อืม
ก็ผมว่าถ้าเกินก็เกินแค่หลักสิบหลักร้อย
อืม
ถูกไหมก็ไม่ได้จะเกินเป็นหมื่นอะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมอ่ะมันเกินแค่นี้เอาพ่อจะทำต่อหรือจะเอาแบบเก่าก็ตอนนี้พ่อก็ไปตัดสินใจเอาใช่ไหมคือ
อ้าว ก็อยากได้เพิ่มมาเนาะ <laughs>
ก็ก็ก็จะผมบอกว่าพ่อทำดีขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืมอืม
ถ้างวดหน้ามันไม่ดีกว่านี้อ่ะ
อืม
ไอคนที่ถามว่าเอ้ามึงไม่ได้ใช้ปุ๋ยตัวเก่านี่ไง
เนี่ย
<laughs> อ่ะตอนนี้พ่อรู้แล้วว่ามันไปอย่างนี้มันไปได้แล้วพ่อถามว่าพ่อจะใช้น้อยหรือใช้มากตอนนี้
ไปไปได้แล้ว
มันก็ต้อง
ก็อยากจะใช้มากอะเนาะก็อยากใช้มากเออ
ก็จากจะใช้มากกันสิเออ มันก็จะได้ฟื้นฟูดินด้วยมันก็จะได้ส่งเสริมด้วยเราปลูกรอบไหนกับ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ อืม
พ่อปลูกข้าวโพดนี่พ่อปลูกโชว์ไหมล่ะ
อืม
พ่อปลูกเอาอะไร
ก็ปลูกโชว์แล้วเนาะ
ไม่ใช่ปลูกโชว์พ่อไม่ได้ตังค์นะ
อ้าวปลูกโชว์ไม่ได้ตังค์มันต้องดีด้วยโชว์ด้วยอาจารย์มันถึงจะได้
อ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้วทั้งสองอย่างแล้วมันต้องได้
มันต้องได้
ได้อะไรได้ตังค์
อืมได้ตังค์แล้วเนาะเออ
เออก็นั่นไงคือปลูกโชว์หมายถึงว่าปลูกโชว์ชาวบ้านอันนี้เราไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะเราเอาลงเงินลงทุนกับดินใช่ไหมเมื่อพ่อลงทุนแบบนั้นหนึ่งเราต้องโชว์ว่าเออถ้าปุ๋ยมันดีมันก็ต้องโชว์ตาเราได้ว่าเห็นกับภาพกับตาใช่ไหมพอโชว์กับภาพกับตาแล้วปุ๊บสิ่งที่มันมีพวกนี้มันต้องกลับไปเป็นเงิน
อืม อืม ใช่ใช่ครับครับครับ ครับอืม อืม อืมอืมอืม
เพราะทุกอย่างก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นเงินทั้งนั้นแหละไปวางให้เขา
อืม
ใช่ไหมพ่อจะบอกว่าเอ้ยน้ำกูใช้โซล่าเซลล์ก่อนจะเป็นโซล่าเซลล์เอาอะไรไปทำเงินเห็นไหมก่อนจะเป็นต้นข้าวโพดเม็ดข้าวโพดอยู่ไหน
เอาเงิน อืม
ก็เอาเงินไปซื้อมาอีกเห็นไหมทุกอย่างมันเป็นเงิน
เอาเงินอีกครับปุ๋ยอีกอืม
ปุ๋ยก็เป็นเงินอะไรก็เป็นเงิน แต่ตอนนี้เงินตัวนี้มันต้องมันต้องเอาไปฝากไว้หนึ่งเท่า แล้วเราต้องจับได้คืนสามเท่า
ครับอืม
ถูกไหมผมบอกกับพ่อแล้วว่า
อืม
ทำงานกับผมทำงานด้วยพอดอ
อืม
คือจุลินทรีย์พอดอของกรมพัฒนาที่ดิน
อืมอืม
ทุกอย่างต้องมีผลผลิตสองถึงสามเท่าตัว
ครับ
ไม่งั้นพ่ออยู่ไม่ได้ล่ะครับ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ถ้าพ่อจะได้อยู่แค่เท่าตัวเดียวแล้วกูจะเหนื่อยไปทำไม
ใช่
กูเอาเงินตัวนั้นซื้อกินเลยไม่ดีเนี่ย
อืม
ถูกไหมเอออันนี้เราต้องการผลผลิตสองถึงสามเท่าตัวเพื่อให้ผลเพื่อให้เราได้เงินมาสองถึงสามเท่า
ครับ
ส่วนหนึ่งเราก็เป็นทุน
อืม
ส่วนหนึ่งก็ค่าบริหารจัดการงวดถัดไป อย่างน้อยๆเราก็มีส่วนหนึ่งที่เราได้ต่อยอดเอออย่างน้อยๆก็ได้เก็บมั่งได้ใช้หนี้มั่งว่าได้อะไรได้ได้มั่งใช่ไหมไม่ใช่ว่าที่พ่อพูดให้ผมฟังเมื่อกี้แปดไร่ไม่รู้มันจะเหลือเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
ไปไถทิ้งมันไม่รู้ค่าเม็ดพันธุ์ก็ไม่รู้จะได้ไหม เห็นไหมแต่ตรงนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าเม็ดพันธุ์เราก็ได้
<laughs> ครับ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 
เห็นไหม ปุ๋ยเราก็ได้
ครับ
เห็นไหม ทุกอย่างสายน้ำหยงน้ำหยดเราได้หมดคืนหมด
อืม
เห็นไหมเรายังเหลือต่อยอดไปงวดหน้าเออพองวดหน้าปุ๊บเอ้ยอาจารย์ผมแค่นี้ผมได้เท่านั้นเท่านี้ผมเหลือตังค์อ่ะผมอาจารย์รอบหน้าผมขอใส่สองร้อยได้นะสี่ไร่เนี่ย
อืม อืม
เห็นไหมเราก็มาถัวเฉลี่ยเออกูอย่างน้อยๆสี่ไร่กูก็ได้ไร่ละห้าสิบโลเอ้ยห้าสิบถุงอ่ะคุณเล่นไปอย่างนี้
อืม อืม
พอตัวนี้สี่ไร่มันห้าสิบถุงตอนนี้เพิ่มให้มันสองเท่า
ครับ ครับ
สองเท่าเราก็มาวัดว่าคือถ้าต้นมันมาปุ๊บขนาดเราได้ขนาดนี้รอบหน้ามันต้องเอากูขอด้ามจอบอ่ะ
อืม
ตอนนี้มันได้ด้ามเสียมตอนหน้ากูได้ด้ามจอบอ่ารอบต่อไปกูได้รุ่นแขน
อืม อืม
น้ำหนักมันมาตามขนาด
น้ำหนักอ่ะ
ครับขนาดมันเล็กมันก็ได้น้อยขนาดมันใหญ่มันก็ได้ใหญ่
ครับ
อันนี้มันเป็นองค์ประกอบ
องค์ประกอบใช่ใช่อาจารย์
ครับครับก็จังก็บอกว่าคือเราทำงานกับดินผมไม่รู้ว่าพ่อพระแม่ธรณีจะส่งเสริมพ่อได้อย่างไรใช่ไหม
ใช่
อันดับแรกเลยดินกับปุ๋ยต้องตอบสนองกันเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ถ้ามันไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนื่องจากพืชเนี่ยเขากินอาหารเขาไม่ได้กินผ่านปุ๋ยเขากินผ่านดิน
อืม อืม อืม
อันนี้ลากเขาไปตามดิน
ตามดิน
ถ้าตรงนั้นเขามีธาตุอาหารที่จุลินทรีย์มันย่อยสลายไปแล้วเขาก็ดูดมาได้เขาดูดมาได้
ครับ เขาก็ดูไม่ได้
เขาดูดได้มันก็เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ครับ
แต่ถ้าเขาดูดไม่ได้ใช่ไหมต้นเขาก็ใส่ปุ๋ยมันเก่าแล้วเขาใส่มาอะไรทำไมว่าต้นเล็กๆเห็นไหม
อืม อืม
ทั้งที่ดินก็บริเวณนี้ก็ดินเดียวกัน
ใช่ใช่
ถูกไหมแต่มันต่างกันทำไมต้นของเราใหญ่ต้นของเขาเล็กบางเผื่อน้ำเขาดีกว่าเราอีก
ครับ อืมเขาดีกว่าเขาดีกว่า
แต่ทำไม น้ำเขาดีกว่าแต่ทำไมเขาไม่ได้เท่าเราขนาดเราน้ำเราไอพ่อบอกว่าวันนี้วันนี้ได้ได้ครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้เท่าเรา
<laughs> วันพรุ่งนี้ไม่ได้ซ้ำเห็นไหมเออ
<laughs> ไม่ได้ มันต้องทดไปอีกวันหนึ่ง
ทดไปอีกวันหนึ่งเห็นไหม
ไปอีกเวลาหนึ่ง
นี่นี่ขนาดน้ำขาดแต่ประเด็นว่าปีนี้ข้อดีของเขาคือพระแม่ธรณีได้ถูกส่งเสริมด้วยจุลินทรีย์
อืม อืม อืม
พระแม่ธรณีก็เลยเรียกฝนมาเร็ว <laughs>
ก็ฝนตกที่ไหนอาจารย์ไม่ตกนะเนี่ย
เอ้าก็ก็ตกแต่ว่ามันก็ยังดีหน่อยก็คือ
ก็ผมไม่ยอดเล็กๆน้อยๆแค่นี้
ก็ไม่เป็นไรก็ก็อย่างน้อยๆท่านก็ส่งเสริมให้เรามันได้กินแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่ว่าน้ำก็เพียงพอมั่งไม่เพียงพอมั่งแต่อย่างดีๆก็มีจุลินทรีย์ที่มันอุ้มน้ำไว้ให้เรา
ก็ไม่ ครับ ครับ
พอดอสิบเอ็ดพอดอสิบสองสิบสามเนี่ยเขาสามารถดึงอากาศดึงน้ำไว้ในตัว
อืม
เสร็จแล้วเขาไปจับอยู่บนรากพืช
อืม
แล้วพืชเขาไม่ต้องไปหาน้ำมาก เห็นไหม
อืมอืม
แต่เขาไม่รู้เหมือนเราไงเพราะว่าเขาไม่เปิดใจเหมือนพ่อเนาะเออพ่อไปถึงปุ๊บอยากได้อะไรพ่อก็ตบโบกวากว่าอาจารย์เอานั่นอาจารย์เอาเนี่ย
เออ เออ <chuckles> อ้าวก็ผมพูดกันตรงๆอาจารย์เนาะเออ
เอาก็ก็ก็พ่ออยากได้ปุ๊บผมก็อย่างน้อยๆพ่อก็ฟังผมไง
อืม อืม
ถ้าพ่อไม่ฟังผมพ่อก็ไม่ได้ความรู้
ไม่ได้ความรู้ละ
พอไม่ได้ความรู้ปุ๊บเอ้ยมันใช้ยังไงมันจะเป็นมันจะเป็นจริงไหมตอนนี้พ่อกล้าใช้
อืม อืม
พ่อกล้าฟังกล้าใช้เอามาใช้แล้วผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าของสวนขายไปผมก็ไม่ได้กับพ่อเนาะพ่อเป็นคนได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็นการต่อเนื่องกัน
อืม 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 ครับ
พ่อได้มาปุ๊บพ่อก็มาเห็นว่าเอ้าที่ก็ที่กูก็ก็พ่ออยู่ที่ตรงนี้มาก็ไม่ใช่ปีเดียวปีนี้
อืม
พ่อก็อยู่มาจนอายุปันนี้ก็เจ็ดสิบแล้วเนาะหกสิบเจ็ดสิบแล้วเออมันก็ไม่ใช่น้อยแล้ว
เจ็ด เจ็ดสิบสี่แล้วตอนนี้เจ็ดสิบสี่ <chuckles>
เออ ก็ถามว่าอยู่แปลงนี้มาตั้งเจ็ดสิบกว่าปี
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำข้าวโพด
ครับ
เห็นไหมมันก็ใช้ปุ๋ยมาจนไม่เหลือแล้วแต่ทำไมมันกล้างาม
อืม อืม
เห็นไหมนี่คือความความหมายคำว่าพอดอเพราะว่ามันเป็นชื่อของจุลินทรีย์แต่ว่าคนไทยเขาตั้งชื่อให้มันง่ายๆเขาขี้เกียจเอามาชื่อสเต็ปโตคอคัสไมโครคอรัสอะไรซีเรียสมันยาว
อืม
มันยาวปุ๊บเกษตรกรอย่างเราเราไม่ได้ไปมีความรู้เป็นไอ ไปเรียนหนังสือหนังหาเราก็มีแค่ขับรถไถเป็นทำข้าวโพดเป็นปลูกมงกุฎมันเป็นเราเอาแค่ว่าคำว่าพอดออันเดียวก็พอแต่บังเอิญว่ามันมีครบสิบห้าพอดอเห็นไหม
ครับ ครับ อืม
มันเลยมาทำอานิสงส์ตรงนี้ได้มหาศาล พอมันมาทำอานิสงส์ให้พ่อพ่อก็งง
อืม
เออกูก็ปลูกข้าวโพดมาหลายรุ่นแล้วกูมาเจอรุ่นนี้กูงง
อืมครับครับ
ใช่ไหมป่านนี้พ่องงไม่พอ
<coughs>
ในฐานะที่เป็นเจ้าของคนทำ คนรอบข้างพ่อนะงงกว่าพ่ออีก
<coughs> อืมอืมอืม
ตาตาเอาปุ๋ยอะไรใส่ตาปุ๋ยอะไรใส่
อืม อืมงง
กูใจนี่
<chuckles>
ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ที่ฉีดทางใบไอ้กระติก
อืม อืม
ชื่อก็ไม่มี มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
ใช่ ใช่ใช่
เอาก็งงนะบางทีเขาบอกว่าเออมันเป็นไปได้ยังไงว่ามันมีแค่นี้แล้วแต่ทำไมมันกล้างาม
อืม อืม
ใช่ไหมนี่นี่คือสิ่งหลายๆสิ่งที่ที่ผมบอกว่าเรื่องบาง
แต่พวกอาจารย์เขามาดูแล้วบอกว่าตะมุยโดนต้มบอกใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นเย็นดูผลงานซะก่อน
เย็น ดูผลงานซะก่อน
เออดูผลงานกูซะก่อน
เออ เพราะว่ากูไปเห็นมันอาจารย์มาแล้วถ้าอาจารย์ต้มกูมันอาจารย์ก็ไม่น่าจะโต
อืม ใช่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 
เพราะอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันตรงนั้นเนี่ยพ่อไปเห็นตั้งแต่เล็กเนาะ
อืม ครับโอ้ยแต่ยังไม่งามเลยโอ้ยไม่ได้กินแล้วอาจารย์เนี่ย
ตั้งแต่ที่ปลูกเหลือง เออเหลืองเหลืองเหลือง เห็นไหมมันผมเหลืองเหลือง
ครับ
ผมกลับมาปุ๊บผมใส่นู่นใส่นี่แป๊บเดียวมันผมเขียวปุ๊บ
อืม
พอพ่อไปรอบสองเอ้าอาจารย์อาจารย์เสกอะไรใส่อ่ะเห็นไหมเอาโอ้โห
<laughs> ครับ
จากที่มันเหลืองแบบโอ้โหมันเหลืองทั้งแปลงนะพ่อเนาะไม่คือคือไม่ได้เอี่ยวกันพูดด้วยเนาะเพราะว่าพ่อก็เห็นตั้งแต่ผมปลูกมันแรกๆโอ้ยอาจารย์ไถทิ้งเถอะนะ
อืม ครับครับอืม อืม อืม
เออพอพ่อไปรอบหลังเอ้ามันเขียว พอมันเขียวปุ๊บตอนนั้นตอนหลังเนี่ยผมจำได้ว่าพ่อไปเอาทีละยี่สิบหรือสามสิบนี่แหละผมไม่แน่ใจปุ๋ยเออมันอาจารย์มันเปลี่ยนพ่อถึงเริ่มใช้ขึ้นมาอีก
อืม อืม อืม
แล้วก็พ่อไปเอาอีกทีก็เท่าไหร่สี่สิบห้าสิบใช่ไหม
ครับ
ก็ทยอยใช้มาเพราะว่าพ่อมีที่หลายแปลง
อืม
คือรอบนี้ผมว่าหนึ่งคืออีกอย่างหนึ่งพ่อก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจเนาะว่าพอดอพอดอมันมันมีความจำเป็นต่อดินต่อพืชใช่ไหมมะนาวพ่อก็จนกิ่งหักใช่ไหมจากที่มัน
ครับครับ เข้าใจครับ ไม่ชอบเลยมันหักไม่ชอบ <laughs> มันดกไป <laughs> มันหัก
เพราะ ไอ้ที่ไม่ชอบไม่ใช่ที่ไม่ชอบคือมันหัก เออแต่ไอ้ที่ชอบคือมันดก
ครับอืมที่ชอบมันดก
เออเพราะว่าจากที่ว่าลูกหลานไม่เคยได้กินมะนาว
ครับ
พอมาจะเอาไปฉีดปุ๊บมะนาวดกจนกิ่งหัก <laughs> ไม่ไม่ใช่
โอ้ยหักจีกหมด
ไม่ใช่ไอ้กิ่งหักไม่หักต่อใครนะหักต่อหน้าอาจารย์วันที่มาด้วยเออวันที่อาจารย์มาส่งของใช่ไหมเออมาดูมะนาวมาดูมะนาว
เออ ครับครับครับ
<laughs> มะนาวหักหักใส่ต่อหน้า <laughs> ตั้งยวงเลย <laughs> ตบปุ๊
ครับ
เก็บได้ผู้ถังกว่า
อืม
กิ่งนั้นอ่ะเก็บได้ถังกว่า
ครับ
ก็ก็วันนี้ก็มามาเปิดใจของพ่อเองนะ
ครับ
อืม
คือแถวนี้ไม่มีใครทำข้าวโพดเหมือนพ่อเพราะว่าหลายเจ้าเขาไถทิ้ง
อืม เข้าใจทิ้ง
เขาไถทิ้งเพราะว่า
เพราะเป็นโรค
มันเป็นโรค
เป็นโรค
อ๋อ มันเป็นโรค
ครับ
ครับ
คือทุกอย่างนี่ให้ใช้เหมือนกันหมดเขาใช้ยาเราก็ใช้เป็นบางครั้งคราว
อืม
ครับ
อืม
แต่ของเรามันได้เปรียบตรงที่ว่าใบข้าวโพดของเราเนี่ยเรามีจุลินทรีย์ที่ยับยั้งเชื้อโรคได้
ครับ
อืม
มันก็เลยกินไหมกิน
กิน
เป็นเหมือนกันแต่น้อยแต่
กินกินกิน เบ้ส่วนน้อยครับถูกต้อง
เป็นส่วนน้อยแต่ว่าบังเอิญว่ามันมีเพียงพอมันก็เลยช่วยทั้งดินทั้งใบ
อืม
มันก็เลยทำให้บอกว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็คิดว่าพ่อฉีดยามโหฬาร
อืม
แต่ถามว่าฉีดไหมมันก็ฉีดบ้าง
ฉีดยาอยู่สี่หน
เออ
ฆ่าหนอนเท่านั้นนะ
อืม
อาจารย์บอกให้เอาปุ๋ยอะไรไอ้ปุ๋ยหมักมาฉีดฉีดยังไงฉีดทีนึงก็ตั้งห้าหกร้อยออกมาหรอก
เออ
อ๋อ
มันนึกเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับพ่อถ้าเกิดบ่าวยุทธถามว่า
อืม
ต้นทุนในการซื้อของเนี่ย ในแปลงของพ่อในที่ว่าสี่
สี่ไร่
สี่ไร่เนี่ย
สี่ไร่ครับ
ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆเลยของพ่อประมาณเท่าไหร่
ซื้ออุปกรณ์น่ะเหรอ
ไม่อุปกรณ์ซื้อ
ไม่ไม่ก็คือซื้อสารปรับปรุงดิน
สารปรับปรุงไอ้ไอ้นี้เท่าไหร่ห้าสิบลูกก็ไม่เท่าไหร่ก็สามพันกว่าเนาะ
สารปรับปรุงดินแล้วก็ ครับ
อ่าอ่า
สามพันกว่า
เออแล้วก็ซื้อปุ๋ยแกมากระติกหนึ่งก็จะซื้อจะฉีด
อ่า
ครับ
เจ้าของก็ไม่ค่อยสบายแล้วไม่ต้องฉีดแม่แล้วช่างมันใส่ปุ๋ยอย่างเดียวของเราเออช่างมันของเรา
เออก็ก็ฉีดบ้างนิดหน่อย
ครับ
ก็ฉีดบ้างนิดหน่อย
อ่า
ครับ ที่มองเห็นเนี่ย ถ้าเกิดว่าความพอใจเนี่ยพ่อให้เท่าไหร่คะแนนเต็มสิบ
โอ้ ย สิบนู่นแหละ
ให้สิบให้เต็มเลย
ให้เต็มเลยใบอ่ะฮะ
ไม่หักเลยเหรอ ไม่หักเลย
จะไปหักอะไรก็ของผมดีอ่ะเนาะใบมันไม่เคยเหลืองเลยบอกใบของตะมุยไม่เคยเหลืองเลยใบล่างอ่ะ
อ่าก็ดูเอาบาวยุทธดูใบล่าง
อืม
ครับอาจารย์
ใบล่างของของพ่อมุ้ยเนี่ยไม่มีเหลืองนะ
ไม่เหลืองนะครับเดี๋ยวรู้ที่ไม่เหลือง
แต่แถวแต่ของชาวบ้านเขาจีเหลือง
ใช่ใช่
เหลืองครึ่งต้นนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าอันนี้วันที่เท่าไหร่พ่อออก
ครับ วันที่ ยี่สิบนี่มันได้แปดสิบวัน
อ่าพ่อจะออก
ครับ
เออ
พ่อจะออกกี่วัน
เขาบอกว่าต้องแปดสิบห้าวันมันถึงจะตัดได้
อ่าก็ประมาณที่ยี่สิบห้า
ประมาณที่ห้าครับ
ยี่สิบห้าใบยี่สิบห้าใบล่างไม่ไม่เหลือง
ยี่สิบห้า
จ้างก็ไม่เหลือง
จ้างก็ไม่เหลือง
ตอนนี้ถ้าใบล่างไม่เหลืองอะไรคือน้ำหนักมันมา
จ้างก็ไม่เหลือง น้ำหนักมันมา
อ๋อ
อ่านะ
เพราะว่าเราขายเอาน้ำหนัก
ขาย เราขายน้ำหนักเราขายสดไง
เอาน้ำหนัก ขายสด
ครับ
อ่าเราขายเป็นเป็นเป็นไออ่าอ่าข้าวโพดอาหารเป็นโล
เป็นโลแล้วก็เป็นตันนั่นแหละ
ครับก็ก็
ครับ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
ก็เหมือนกันนั่นแหละครับเออแต่เมื่อก่อนเนี่ยพ่อเขาอยู่สองสองตันกว่าสามตัน
ครับ
อืม
ตอนนี้พ่อเขาฟันธงอยู่แล้วผมก็ฟันธงให้ห้าหกตันได้สบาย
ห้าหกตัน
เอาสักหกตัน
หกตัน
เออ
ถ้าทายตัวเลขในใจหกตันนี่ ประมาณเท่าไหร่พ่อ
โอ้มันก็ห้าหมื่นเนาะเนาะเนาะ
ตันละ
ตันละประมาณตอนนี้พันสี่พันสามเท่านั้น
พัน อ่า
ครับ
นะเออประมาณประมาณ
ก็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 คูณเอา
อืมก็คูณเอา
อืม
คูณเอานะพี่น้อง
อ่า
ครับ
ระยะเวลาในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์คืออายุกี่
แปดแปดสิบห้าแปดสิบห้าวัน
กี่วันพ่อแปดสิบห้าวัน
แปดสิบห้าวัน
ครับ
แปดสิบห้าวัน
ครับ
หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บหลังจากวันที่ยี่สิบห้าไปปุ๊บพ่อจะลงอะไรอีก
เอาข้าวโพดนะเนาะเออเดี๋ยวจะไปเอาปุ๋ยอาจารย์มาอีกสักห้าสิบลูกมาใส่สิ
ลงข้าวโพดอีก โอ้โ
แต่แต่ตอนนี้น่าจะให้ใส่
อ่า
ห
เพิ่ม
เหรอ
น่าจะให้ใส่เพิ่ม
ครับ
น่าจะเพิ่มจะให้ใส่สองร้อย
อืม เดี๋ยว
ครับอาจารย์
ครับน่าจะให้ใส่สองร้อย
เออเออไม่ว่ากันไม่ว่ากันอืม
เพราะว่าแปลงนี้เพราะว่าห้าสิบลูกมันกินไปหมดแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่ามันแปดสิบห้าวันแล้วไง
อืม อืม
รอบนี้ก็คือสี่ไร่จะให้ใส่ไร่ละห้าสิบลูก
อืม
อืม
ครับผม
ก็คือให้ให้เป็นให้เป็นสองร้อย
ครับ
อืม
เออสองร้อยก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าอ้าวพ่อมันกี่วันอะไรก็ค่อยไปคุยกันรายละเอียด
อืม อืม
ครับ
ดังนั้นไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าพ่ออยู่นี่มีตัวประกันอยู่บนบ้านเป็นหลัง
อืม
ครับ
เออเดี๋ยวมายกเอาหลังคาบ้านไปสักขากัน
เอาพ่อมุ้ยเผื่อพี่น้องชมอยู่บอกพ่อมุ้ยนี่โอ้โหนี่พูดยกอาจารย์หรือเปล่าถ้าเกิด
ครับ เนี่ย เอาโว้ยจะไปยกอะไรถ้าบอกบอกอาจารย์บอกอาจารย์ถ้าปุ๋ยอาจารย์ไม่ดีเนาะผมก็คนเสียงดังเนาะเอาปุ๋ยอาจารย์ไม่ดีเลิกคบกันนะ
อ่า อ่า เลิกคบเลย
เลิกคบเลย
ตอนนี้ตอนนี้เลิกไหม
อ่า ไม่เลิกแล้วว่าว่าจะลองอีกนะจะลองอีกจะลองอีกเออ
ไม่ จะรออีกอ่ะ
ก็ก็น่าก็น่าจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเพราะ
จะลองอีกอ่ะ อืม
ครับ
ว่าคือพ่อเองก็ก็อายุมากขึ้นผมก็
อืม
ครับ
พยายามให้หลีกเลี่ยงหลายๆอย่าง
ครับ
คือปุ๋ยเคมีให้ใช้ไหมก็ยังให้ใช้อยู่เพียงแต่ว่าให้ใช้ในอัตราส่วนที่พอเหมาะ
อืม ครับ
อืม
ครับอาจารย์
คือไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเข้าไปอย่างหูหลับตับไม่ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเราเราตรงนี้มันเป็นอินทรีย์เคมีที่มันผ่านการหมักซึ่งมันไม่มีพิษต่อผู้ผู้ใช้
อืม
ครับ
คือมันก็มันก็ด้านสุขภาพด้วย
ครับ
ครับครับ
อ่าทั้งคือทั้งพ่อทั้งแม่ก็อายุหลักเจ็ดกันหมดเนาะเอา
อืม
ครับผม
หลักเจ็ดหมดนะหลักเจ็ดนะ
ง่ายๆก็แต่ว่าเราก็ยังต้องทำเกษตรเพราะว่าที่มันจะปล่อยร้างก็ไม่ได้
อืม
ครับ
มันมันก็ต้องมาประยุกต์ร่วมกันนะบ่าวยุทธ
ครับอืม
ครับ
เอออาจารย์เองก็พยายามสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นตัวอินทรีย์ทางน้ำอินทรีย์ทางดินใช่ไหมเราก็คืออย่างอื่นมันมีมั่งก็ให้พวกน้องๆที่เขารับจ้างไป
อืม อืม
เอออย่างฉีดยงฉีดยาพ่อก็คงไม่มันต้องฉีดนะมันไม่ฉีดไม่ได้หรอกบ่าวยุทธคือผมไม่ใช่คนแอนตี้แ
ครับอาจารย์ อืม
เดี๋ยว
ต่ผมบอกว่าถ้ามันมีมันก็ต้องจัดการ
ครับ
อืม
แต่ไม่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยไม่ฉีดยาลงโอ๊ยไม่ไม่ต้องผูกแล้วครับคุณเอาเงินไว้กินอย่างเดียวก็พอแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ใช่ใช่
เอออย่าไปทำนะคืออย่าไปโกหกเพราะว่าผมบอกว่า
อืม อืม
ต้นเล็กๆอยู่ภูมิคุ้มกันมันน้อย
ครับ
อืม
พ่อไม่ฉีดแล้วพ่อจะเอาอะไรไปขาย
ใช่ใช่ใช่จะเอาอะไรไปขายถ้าไม่งามดีไม่
เออใช่
เขาฉีดกันมาเนี่ยแมลงมันจะไปไหนมันก็มาบ้านพ่อ
ดีแล้วก็
ครับ
อืม
พ่อก็เอากับเขามั่งดิ
แต่ว่าให้เอาพ่อนี่ลดปริมาณลง
<laughs>
ลบก็คู่ไงเขาฉีดกันสิบกว่าเที่ยวเราฉีดแค่ประมาณไม่เกินสองถึงสามเที่ยวก็เอาแล้วครับหลังจากนั้นเราก็เอาจุลินทรีย์อัด
ให้ลดไปปริมาณลง สามเที่ยว สามเที่ยว อืม
มันก็ช่วยส่งเสริมแล้ว
ครับ
นี่ข้อข้อข้อดีของเราคือเราห่างยา
ครับ
อืม
แต่เราเพิ่มจุลินทรีย์เอา
อืม
ครับผม
แต่ตัวนี้มันก็จะมีรอบที่หนึ่งมันมีแค่นี้รอบที่สองก็เพิ่มขึ้นรอบที่สามเพิ่มขึ้น
ครับ
อืม
ตอนนี้มันก็จะอวยกันอวยกันเรื่องว่าช่วยป้องกันแมลงได้มากขึ้น
อืม
ครับผม
เนี่ยตรงนี้อ่าอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางพ่อพ่อเขาเป็นคน
อ่ะ
อืม
เสียงดัง
อืม
เป็นแนวทางอ่ะถ้าเกิดเสียงดัง
ปูปาปูปา
ทีนี้มันมันดังทั่วประเทศเลยทีนี้
เออ
พ่อมุ้ยนี่ เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่า ถ้างั้นเนี่ยอยากโทรมาสอบถามพ่อมุ้ยได้ไหม
ได้ครับได้ครับเอาโอ้ยเบอร์ก็จำไม่ได้แล้วเบอร์ก็นอนอยู่บ้านหมดแล้ว
เอาเบอร์อะไร หรือถ้าเกิดว่าอยากมาดูถึงที่เลยได้ไหม
ได้ได้ได้
ที่บ้านอะไร
ไอ้บ้านปงสวอง
ตำบล
ซับจำปา
อำเภอ
ท่าหลวงลพบุรี
จังหวัดลพบุรีนะครับ
เอออ่ามา
ครับครับครับ
พี่น้อง
คือคือ
หน้า
เอาง่าย
โรงเรียนโป่งสวอง
นั่งเรียนปกสวองถ้าถ้าไปมาไม่ถูกก็โทรถามบ่าวยุทธ
ครับ
ได้ครับผม
อืมอืม
อ่าก็โทรถามบ่าวยุทธว่าจะมายังไง
ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตถ้าใครอยากมาดูมาอะไรก็มาเดี๋ยวปักหมุดให้
ครับผม
รอบหน้านี้จัดเต็ม
อืม
รอบหน้าจัดเต็ม
อืม
เออ
รอบนี้ออเดิร์ฟคือ
อืม
อออเดอร์ไปก่อน
เอาเดี๋ยวก่อน
อ่า ลองดูก่อน
อ่าเป็นอาหารว่าง
<laughs> ครับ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 
นะครับผม
ก็ก็เดี๋ยวในงวดหน้าเดี๋ยวอาจารย์อาจจะเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับอาจารย์
อืม
ครับผม
เริ่มต้นว่าตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มพอเม็ดขึ้นมาปุ๊บจะต้องฉีดอะไรยังไงต้องเติมอะไรยังไง
อืม
ครับ
ครับ
ครับในเรื่องในเรื่องของโครงสร้างถ้ามีเรื่องหนอนแมลงเรื่องอะไรต่างๆก็โทรปรึกษาอาจารย์
อืม
เรื่องการใช้ต่างๆก็โทรปรึกษาอาจารย์ได้
ครับ
แต่ถ้าเรื่องว่าผลิตภัณฑ์ยังไงก็โทรหาบ่าวยุทธเออโทรหาอาจารย์ก็ไปปรึกษาเรื่องหนอนเรื่องแมลงเรื่องว่ามันจะโตยังไงก็ได้พวก
อืม อืม
ครับผม
นั้นก็โทรหาอาจารย์เอา
อืม อืม
ครับ
ครับผม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อมุ้ยเจ้าของแปลงต้องเรียกเสียแล้วมั้งนี่
ครับ
สอบติดแล้วมั้ง
ยัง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 
ยังนะ
เออ
อ่
ยังยัง
สาเหตุสาเหตุที่ยังเพราะว่าเดี๋ยวหมดหนี้ธกสก่อน
านะครับ <laughs>
อาจารย์ตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่สามสี่หมื่นเท่านั้นนะ
ครับผม
เออ
นี่ชาว
เออ
เอาเอาเอาก็ก็ก็พูดก็พูดก็
บ้านเท่านั้นนะนอกนั้นโอ้โห
ครับ
พูดกันไงว่าเราไปรอบนี้อีกรอบนั้นสามไร่สี่ไร่เราไปอีกสักสามสี่รอบก็น่าจะจบกันละ
ครับครับ อืม อืม จบจบ
เออ
จบเนาะครับ
จบจบจบ
พอพอจบปุ๊บ
นี่
จบอืม
รุ่นนี้ไม่มีสักบาทนี่เอ้าทำยังไงก็สบายตัวผมผมมาย้ำเสมอไงผมไม่ได้ทำพาเกษตรกรพารวย
ครับครับ อืม
ครับ
ผมบอกว่าไมโครไลซ่าเขาพารวยแต่ว่าเกษตรกรต้องหมดหนี้
อืม
ครับ
ถ้าหมดหนี้แล้วมันจะไปทำอะไรเงินก็อยู่กับเรา
ครับ
ใช่
แต่
ครับครับ
ครับผม
ไม่ถูกไหมก็คือว่าพยายามคือรุ่นของเราเนี่ยยังมีภาระหนี้อยู่นิดๆ
ถูกต้องครับถูก ถูกต้อง
ครับ
หน่อยๆกดให้มันเป็นศูนย์
อืม อืม
ครับ
เป็นศูนย์เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็เอาโอเคละอาจารย์รอบนี้เหลือเท่านี้รอบนี้เหลือเท่านี้โอ้มันคุยกันสนุกกีตาย
กด ใช่ใช่
ครับโอเคครับผม
<laughs> ใช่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 
อ่า
ขอบคุณพ่อมุ้ยแล้วก็อาจารย์ประกรณ์แก้ว
ครับครับครับ
เนี่ย
วรทัศน์นะครับผมที่ช่วยส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ
ครับครับ
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ